สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฬารัตน์สงวนนาม อายุ ห้าสิบห้า ปี บ้านเลขที่ เก้าทับห้า หมู่ สาม ตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ รู้สึกมีอาการผิดปกติ หน้ามืดเวียนหัว ก็เลยมาหาหมอที่ศูนย์สุขภาพตำบลลำไทร คุณหมอก็เลยตรวจมีน้ำตาลสูง ก็เลยรักษาต่อที่นี่ค่ะ จากค่ะ โครงการนี้ทำให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ปรับเปลี่ยนการออกกำลังกาย ปรับเปลี่ยนน้ำหนัก แล้วก็น้ำตาลของตัวเองค่ะ รู้สึกดีจริงๆที่เราได้อยู่ใกล้ชิดคุณหมอ เวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เราก็จะได้ถามคุณหมอได้โดยตรงและเร็วขึ้นค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดหวานมันเค็ม ข้าวก็กินไรซ์เบอร์รี่ กินผักปลอดสารพิษ แล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็มีการวิ่งหรือโยคะ ตอนเช้าก่อนตื่นนอนก็ออกกำลังกายประมาณสิบนาทีค่อยลุกออกจากเตียงค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการที่มีสุขภาพที่ดีเราต้องลงมือทำด้วยตนเอง ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินมากแค่ไหนเราก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ พี่อยากจะชวนชวนเพื่อนๆว่าโครงการนี้ดีมากๆ จากประสบการณ์ของพี่ได้ใกล้ชิดคุณหมอแล้วก็ไม่ต้องทานยา และคุณภาพชีวิตของพี่ดีขึ้นมากๆ
หลังเข้าร่วมโครงการสามารถลดน้ำหนักได้ สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม รอบเอวลดลงเหลือ แปดสิบ เซนติเมตร ค่า บี เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่จุดห้าเจ็ด ค่าไต ศูนย์จุดหกหนึ่ง น้ำตาลในเลือด หนึ่งร้อยสอง และน้ำตาลสะสม หกจุดหก สามารถลดรายจ่ายค่ายารักษาโรคเบาหวานของศูนย์สุขภาพ ชุมชนตำบลลำไทร ระยะเวลา หนึ่ง ปี เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์